คนเกิดปีระกาในปี 2568 ปีนี้จะเป็นปีที่ท้าทายแล้วก็มีโอกาสเข้ามาเยอะเหมือนกันนะแต่ให้คุณเน้นนะครับในเรื่องของความเที่ยงตรงซื่อสัตย์คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ปีนี้คุณจะพบว่าความซื่อสัตย์ความยุติธรรมแล้วก็จรรยาบรรณเนี่ยในทุกการกระทำของคุณเนี่ยมันจะเป็นกุญแจพาให้คุณพาไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานการทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับแม้ในเวลาที่ยากลำบากก็ควรทำนะครับมันจะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จนี่คือ keyword สำหรับคนเกิดปีระกาเลยนะครับขยันอดทนซื่อสัตย์ยุติธรรมนะครับเรื่องโชคลาภถือว่าปีนี้ 2568 น่าสนใจครับเพราะว่าคนเกิดปีระกามีโอกาสที่จะได้รับโชคจากการลงทุนนะครับหรือว่าโอกาสที่เข้ามาแบบฟลุกๆบ้างนะอาจจะมีการลงทุนที่ไม่คาดคิดหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างในเรื่องการเงินนะครับทำให้สามารถบริหารจัดการต่างๆทางด้านการเงินได้ดีขึ้นคล่องตัวขึ้นแล้วก็อาจจะมีการลงทุนใหญ่ๆทำให้เกิดผลมหาศาลได้สำหรับคนเกิดปีระกานะครับ สำหรับคนโสดนะครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งของคนเกิดปีระกานะครับที่มีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกใจ พบคนที่ดีนะครับนะจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามานะครับ ถ้าคุณยังมองหาคนที่ใช่ปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอนะฮะอย่าลืมเปิดใจแล้วก็ใช้โอกาสในการพิจารณานะครับสิ่งที่อยากจะให้คนเกิดปีระการะลึกไว้ในปีนี้ครับก็คือการทำงานแล้วก็การกระทำที่ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักจะทำให้คุณมีความมั่นคงได้รับการยอมรับจากทุกๆฝ่ายนะอย่าหลงไปกับทางลัดนะครับหรือว่าสิ่งที่มันจะดูเหมือนว่าง่ายแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับให้คุณระวังไว้ด้วยเพราะปีนี้เนี่ยการกระทำสิ่งถูกต้องความถูกต้องบนพื้นฐานความถูกต้องจะทำให้คนเกิดปีระกาสามารถทำอะไรไปได้ในระยะยาวนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ วางแผนบริหารชีวิตบริหารจัดการนะครับสามารถที่จะไปติดตามผลงานผมได้นะครับใน E-book ก็เข้าไปดูตามพวกแพลตฟอร์มเช่นศูนย์หนังสือจุฬานะเมฟนะครับ C1 นายอิน พวกนี้เข้าไปดูได้เลยจะมีหนังสือตอนนี้ทำหนังสือมา3เล่มนะครับก็คือในเรื่องของธาตุแท้ธาตุแท้ก็จะเป็นอันนี้เยอะหน่อยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธาตุเรื่องของอะไรดูไว้ไม่ใช่ดูเป็นหมอดูนะครับธาตุแท้เนี่ยดูเพื่อให้คุณรู้ตัวเองนะครับรู้ตัวคนอื่นรู้คนอื่นรู้คนในครอบครัวและรู้หน้าที่การงานคุณบริหารจัดการได้นะครับส่วนในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมดุลหยินหยางบ้านแห่งชีวิตอันนี้จะดูในเรื่องของการจัดบ้านการใช้ในเรื่องของพลังงานธรรมชาติเข้ามาทิศทางลม8ทิศมีอะไรยังไงอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ง่ายๆให้คุณได้รับชมกันอีกเล่มหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของ 2568 จะเกิดอะไรขึ้นกับคน 5 ธาตุคุณก็เข้าไปดูได้นะครับ สนใจก็คลิกลิงก์แล้วก็ติดตามผลงานมีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ คนค้นดวงครับย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ